สุขสบายดีสุขีเจริญพรมายังสถาายัโยมผู้ทีให้เกียรติติตามรับสมคลิปวิดีโอจากส่งเทเ,ทเทเดาเดิมของอา,าจารย์นันธนากรมือนี้ทั้งวัดปาราวพุทธธรรมเมืองโรจสเตอร์ลัดนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาเต็มไปด้วยความนิบหนาวเออเอินว่าเขาสู่รดูหนาวเต็มโต เหมือนดังสัตยายโยมที่เห็นบรรยากาศในปัจจุบันนี้น้ำหมอกปกคลุมหรือไปด้วยคว่ำมืดมืดฝ่ามัวดินเยังไงเดี๋ยวกับบรรยากาศตอนสดๆหรือว่าอากาศยามสดๆหนึ่งเย็นอากาศไม่ตั้งแต่หาฮกองศาภูมเดี๋ยวกับเหตุแห่นำกามอยู่ตามต้นไม้ใบหญ้าเหมือนดังสัตยายโยมที่เห็นได้จานทร์สิทายเพื่อ เอื่อบานำนากามเป,เป็นคำคนิงคนบานหเอเมืองไทยเอิร์ดลาเอิรนำนำกามทำใบหญยาป็นสัญญาณบอกว่าสนูสิมาเยเอือนนะเออเพราะว่าบางรัฐก็เริ่มตกด้วยสนูอยู่ทางรัฐอีดิโอยมันเป็นตกด้ยกับทางรัฐเท็กซัสก็คือว่ามีสนูตกบางบันจันผ่านมานี่แต่ว่าทาง เมื่อเราจะสเตอร์รัดนิวยอร์กทางบนอาจารย์อยู่มีแต่นาวธรรมดาแล้วก็น,นำหมอกตกมุทันในมีสนุ่ทายภาพบรรยากาศในเบื้องตอนนี้เวลาประมาณ8ปดโมงเสารแต่ว่าตะเวนยังมุทันได้ขึ้นแต่ตะเวนกำลังเป็นสีทองกำลังจะขึ้นจากขอบฝา แต่ว่ามีต้นใหม่มาปิดมาบางนะแต่ว่าช่วงนี้นี่มันสิเป็นเวลากลางคืนนี่ยาวนานกลัวกลางเวียนอยากแจกงในการคำคำสาอ,อีกประมาณแถถ่าย,ายเดือนนี่าาก,ก็จะกป็สิเเลียนโมงหนึ่งโมงกลับคืนมาหรือว่าถอยโมงกลับึ้นมาห้ได้สักโมงหนึ่งนะเ,เป็นส่วงเป็นตัวส่วงใดดูหนาว หเห็นภาพบรรยากาศสถานญาติมเออบรรยากาศบ้านเฮาเป็นยังได้เนาะพอเมรญาตินยมหนาวเลยบ,อยบอ่อหรือว่าฝนยังจกยังตกอยู่บออ่อเออคือเทนใจภูเป็นเศร้าหายเศร้าหนาเนาะเอออาจารย์เห็นข่าวบางถ้องทินทา,า,างเมืองลาวยังฝนตกเออฝนตกย่ามเกี่ยวเขามันก็นยากลำบากเนาะเออติสภาพ อากาศเปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงเฮ้ยหายกำลังใจผู้ทีประสบกับอุทกภัยนำท่วมภัยแหลงต่างๆเดหลังจากนี้แล้วก็สิเอ่าเอิ่น่าเขาสู้แล้วดูหนาวเนาะเวททางบ้านเอกก็สิแบบเย็นธรรมดาเออแต่ว่าก็ให้ทุกคนหากษาสุขภาพเ้อเออขอหากษาสุขภาพ อากาศมาย่ำหนา,กนกาวก็เป็นโรคไขวัดต่างๆเป็นวัดเป็นไอเป็นไขเป็นหนาวให้ทุกคนรักษาสุขภาพเป็นกำลังใจให้อันนี้ภาพบรรยากาศสดๆจากวัดราราวุทธธรรมเ,เห็นบรรยากาศนำขางอยู่ตามต้นไม้ใบห้าเนาะน,นี่ทางนั้นเขี่ยวอะไรก็เป็นขาวๆเ,เป็นนามกาะ อันนี้อาจารย์ถ่ายจากมุมนาพุทธสิมานาพุทธสิมาต้นไม้ใบหญ้าก็เดิมเลืองแหละบางต้นก็เป็นลนแหละอีกประมาณ <c oughs> อาทิตย์หนึ่งอาจารย์จากสิาพาไปเบิงอยู่ตามผักคือหลายๆปีพันมาอาจารย์ พาไปเบิงต้นใหม่เปลี่ยนสีใบเป็นสีแดงสีเดืองเดี๋ยวจะพาไปเบิงอยู่ตามสวนสาธารณะที่ประมาณอทิตหนึ่งจาย์บางๆเบีอยกรอ,อนต้นนี้กำลังเตรียมบุญมาหากทิ้สมคีอยู่ก็เลยบุษรหวบปันใดเนานะเดี๋ยวมีเวลามีโอกาสก็เลยถ่ายภาพบรรยากาศเศร้า,าให้กําติดกับหนม ได้เบิงได้ส้มนํากันได้เบิงได้ส้มศาลาหลังใหม่พร้อมๆกันอีกตอนนี้ก็ได้ประมาณ90%แล้วล่ะาาก็ีเดี๋ยวมื้อใดมื้อนึงอาจารย์จังสอัปเดตให้เบิงอีกสําหรับสาลาองค์ทําของเฮา ให้เบิ่งได้หลายยัาต่างๆถนนะร้น,นทางก็เป็นปูแล้วล่ะปูแล้วนายส้างว่าปูยังแต่ก็จะเสีเอาสีมาแต้มบนขันกลางเ,เพื่อให้เป็นซองเลนนก็แต้มทั้งขอบก็นอนุโมทนาขอบใจนำสัทยานยิยมลายผู้ที่เป็นซอยเป็นเจ้าภาพ กระทินเพื่อมากูทางเขาวัดนะตอนนี้ก็มูลค่าทั้งมูดก็เป็นหาสิบเอ็ดพ,พันดอลลาร์เบียวออกมาแล้วหรือว่าใบเสร็จก็จะออกมาแล้วก็จะส่งมามิเตอร์เฮาเดี๋ยวงานบุญกระทินเลยก็สิเขียนเช็คจ่ายก็จะไปเนาะเดิมมุนคาในการปูทางเขาวัดใหม่เป็นหาสิบเอ็ดพันดอลลาร์อันนี้ก็คือ ให้เบ่งภาพบรรยากาศแล้วก็ให้เบ่งความคืบหน้าความสําเร็จสําหรับทางถนนทางเขาวัดอาจารย์ยางเข้ามาเบ่งหนา้าเราสิเห็นภาพบรรยากาศร่มวมรล่มล้อมเดินวัดของานโอ้งามเสานงามงาม,งามบรรยากาศงามเสา ตัวยางยางโดนกัดเดือมเย็นมือเย็นเท่าเลยวันนี้โอ้เสียงเตือนมองนี่งามเนาะแต่ถ่ายหยาดนมเป็นสีทองสีทองเลืองอารามแล้วเสียบึงอันนั้นใบหยาบว่าหนามกามแห้งซำได้เนาะจนเป็นสีขาวหยาดนมตมวหยักยางกลับไปมันเปียบมันกาม กะเบิดได้นํากามในใบหญ้ากันอากาศเย็ยนลงเย็ยนลงเดี๋ยวบูวาสิมิสนูตกลงมาบ่แล้วก็ทาเบิ่งติดตามกันมือได้สนูลงหรือว่าหิมะลงมือทมิศอาจารย์กับสิท่ายให้เบิ่งเดีย๋ยวสิย่างไปไปมุ่มนะั้น เย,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 ย็นเย็นเย็นยงไปไกลหลายบุยได้ทายเห็นมุมเบืองนาและมุมด้านข้างโอ้เย,ย็นได้จารย์สิเขาไปในกุฏิก่อนเพราะว่าบริษัยศพบริษั่ศพมือ อขอบใจอย่ายุ่งผู้ที่ติดตามเด้ออาจารย์ก็ขอขบมืกอกรบใจได้ลายสำหรับผู้ที่ติดตามตอนนี้ผู้ติดตามทางส่งยูทูปคอมเมนได้ประมาณ2องแสนแปดสิบเอ็ดพันกวัวสิ้นปีนี้ก็ขอให้ได้สามแสนผู 3, ้ติดตามฝากเข้าไปกดติดตามเด้เลยอย่างงยุ่งเลอเข้าไปกดติดตามทางส่งทีแดดยวเดิมของพระอาจารย์นันทนากร โอเคพอกันไหมคลิปหนาขอให้หยาดยูมทุกท่านทุกคนเบิ่งแยงหักษาสุขภาพเลยโดยความเป็นห่วงเป็นใหยนอ,อนว่าสภาพการทุกสิ่งทุกอย่างบนแน่นอนเรื่องอากาศกับหนาวโรคโควิดกับระบาดโอ้ยโรคมนุษย์นาก,กับยูหยาดก็ขอให้มีกำลังใจ สูๆต่อไปเนาะให้กำลังใจตัวเองเลยครคนในครอบครัวเลยครทุกคนให้มีกำลังกายกำลังใจต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นก็ขอขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีเนาะก็ให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนมีภานามัยม่สุขภาพสมบูรณ์อยู่ดีมีแห่งเลยโชคดีปลอดภัยมันยื่นพอกันไม่คลิปหนาขอจเจริญพรขอบใจได้หลาย